หลังจากที่ทำงานมาทั้งวันคุณครูก็เลยออกไปเที่ยวที่สวนสาธารณะเพื่อดูเพื่อไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อสูดอากาศข้างนอกและบรรเทาความเมื่อยล้าของร่างกาย พอออกมาข้างนอกในที่เปิดโล่งก็เกิดอยากดื่มน้ำแอปเปิลเย็นๆขึ้นมา เซ ลีนะชมรมอัศวินบรรเทาทุกข์ อ่ะคุณครูคะ สวัสดีค่ะ เจอกันในที่แบบนี้อีกแล้วนะคะ มาเดินเล่นเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศเหมือนกันใช่ไหมคะ ดีเลยค่ะ คุณครูต้องดูแลร่างกายด้วยนะคะ ถูกถูกถูกอันนี้ถูกจ้ะ คะ ฉันกำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ ฉันก็แค่ อ๋อ กลุ่มเด็กๆจะตอบว่าพี่สาวขอบคุณครับ พี่สาวขอบคุณครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกค่ะ ฉันก็แค่ช่วยเด็กๆนะคะ พวกน้องๆเขาดูเป็นปัญหานิดหน่อยนะคะ พี่สาวช่วยเอาลูกโป่งติดอยู่บนต้นไม้ได้ไหมครับ พวกผมไม่ไหวครับ พี่สาวช่วยรักษาแผลที่ผมบาดเจ็บจากลูกบอลด้วยครับ พี่สาวสุดยอดเลย รู้สึกเขินอายจังเลยค่ะ แต่ก็ไม่มากขนาดนั้นหรอกนะคะ อ่อนโยนเหรอคะ ไม่หรอกค่ะ แค่นี้ทุกคนก็ทำกันอยู่แล้วค่ะ ก็ฉันเป็นสมาชิกชมรมอัศวินบรรเทาทุกข์นี่คะ นอกจากนี้พอได้เห็นคนที่มีปัญหาแล้ว ได้ทำสีหน้ามีความสุขแล้วก็ ฉันก็มีความสุขด้วยเหมือนกันค่ะ ฉันก็อธิบายไม่ค่อยถูกนะคะ คิดว่าเป็นธรรมชาติของฉันก็ได้ค่ะ ระยะหลังๆเหรอคะ ดูเหมือนครูจะเหนื่อยมากนะคะ ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ฮะ ไม่มีอะไรมากหรอคะ คุณครูจะพูดแบบนั้นกับฉันไม่ได้หรอกนะคะ ฉันรู้หมดแล้วค่ะ คุณครูทำงานดึกดื่นทุกคืน กินแต่ของว่างและกินอาหารไม่เป็นเวลา และคุณครูดูแลคนอื่นตลอดเวลา แม้แต่ในสถานการณ์ที่อันตราย ถ้าอย่างนั้นจะเกิดเรื่องใหญ่ได้นะคะ ถึงอย่างนั้นฉันจะ พร้อมเสมอที่จะขอช่วยเหลือคุณครู แต่จริงๆแล้วมันจะดีที่สุดถ้าฉันไม่ต้องใช้มันใช่ไหมคะ ขอโทษค่ะ ฉันเองก็ไม่รู้ตัวที่พูดบ่นแบบนั้นกับคุณครูนะคะ พอคิดมาแล้ว ดูเหมือนว่าฉันจะไม่ค่อยได้เอาใจใส่ครูเลยนะคะ น่าอายจัง ไม่รู้เพราะฉันมองว่าคุณครูเป็นผู้ใหญ่ เลยไม่ได้ใส่ใจเรื่องพวกนั้นหรือเปล่า ฉันต้องทบทวนตัวเองแล้วค่ะคุณครู เพราะเซรีนะไม่ว่าง เพราะต้องดูแลเด็กๆคนอื่นใช่ไหม ครูเข้าใจฉันใช่ไหมคะ แต่ก็นะ มันอาจจะแทนกันไม่ได้ คุณครูรับนี่ได้ไหมคะ น้ำแอปเปิลค่ะ อยากดื่มพอดีใช่ไหมคะ ดีจังเลยค่ะ ดีพอดีเลยค่ะ เห็นครูมีความสุข ฉันเองก็มีความสุขยิ่งกว่าค่ะ งานที่เหลือก็สู้ๆนะคะ แต่ก็อย่าฝืนไปมากนะคะ ถ้ารู้สึกว่าไม่ไหว ก็เรียกฉันได้เสมอนะคะคุณครู ฉันจะไปหาคุณครูทันทีค่ะ เออ ขอบคุณจ้าเซรีนะ สัญญาแล้วนะคะ ฉันจะจดเอาไว้เลยนะคะ พบฉันได้ตลอดเลยนะคะ ก็จบกันไปแล้ว โอเค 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 เธอคนนี้เป็นคนดีนะเนี่ย